สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครู ดี ไอ วาย นะครับจะพาทุกคนนะครับมาประดิษฐ์ชิ้นงานขนาดเล็กนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับชิ้นงานชิ้นนั้นคือ เครื่องเตือนน้ำล้นนะครับเครื่องเตือนน้ำล้น เป็นอุปกรณ์ขนาดเล็กนะครับไม่ต้องเขียนโปรแกรมอะไรเลยนะครับใช้อุปกรณ์ในการประดิษฐ์ หาได้ง่ายนะครับแล้วก็วิธีทำไม่ยากนะครับเดี๋ยวไปประดิษฐ์พร้อมกันเลยครับ ไปเลยครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกระบวนการทำงานของเครื่องเตือนน้ำล้นนะครับ กระบวนการทำงานเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายนะครับง่ายมากๆเลยเลยนะครับ โอเคสิ่งที่เราใช้นะครับคือ แบตเตอรี่ นะครับ ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้เราใช้เป็นถ่านของ อพลังงานตัวนี้เราใช้เป็นของ แบตนิกเกิลนะครับคือเป็น แบตแบตเก้าโวลต์นะครับโอเคมีขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบนะครับ ต่อไปนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้คือตัว โมดูล buzzer นะครับ โมดูล buzzer นะครับ โอเค โมดูล buzzer เนี่ยมีอยู่สองขานะครับเอ้ยมีอยู่สามขานะครับก็จะมีขาบวก ขาลบแล้วก็ ขาเอานะครับ โอเคทีนี้พออยู่ในรูปแบบนี้นะครับในส่วนของขาโมดูล buzzer นะครับถ้าเราจะใช้เพียงสองขานะครับเราต้องเอาขาเอานะครับแล้วก็ขาลบเนี่ยอยู่ด้วยกันนะครับเชื่อมกันเลยนะครับพอเวลาเราเอาเชื่อมตรงแบบนี้ครับโมดูล buzzer ก็จะมีเสียงขึ้นมา ตีดยาวเลยนะครับพอเรารู้แล้วว่ากระบวนการเนี่ย ถ้าเราต่อแบบนี้มันจะติดนะครับแต่ทีนี้เอามาทำเป็นเครื่องเตือนน้ำล้นคือแบบนี้ครับอันนี้คือโมดูล buzzer นะครับขอวาดก่อนนะครับ โมดูล buzzer โอเคผมจะวาดแค่สองขานะครับขาเอากับขาลบเนี่ยถือว่าเราต่อกันแล้วนะครับต่อไปนะครับทีนี้เป็นถ่านแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ พลังงานนะครับ ก็จะมาจากถ่านนิกเกิลโอเคตัวนี้ก็จะเป็นลบในกระบวนการทำงานเนี่ยผมจะเอาตัวขาลบกับขาลบเนี่ยต่อกันเลยนะครับถามว่าถ้าเราเอาบวกกับบวกต่อกันเนี่ยก็จะมีเสียงเหมือนแบบที่หนึ่งเหมือนแบบตัวนี้ ใช่ไหมครับเหมือนแบบตัวนี้ แต่สิ่งที่ผมทำคือผมเอาลูกลอยนะครับอันนี้เป็นเป็นเหล็กลูกลอยนะครับ ก็จะมีลูกบอลนะครับลูกบอลอยู่ข้างล่างนะครับเราอาจจะเคยเห็นนะครับอ่าโอเคเป็นลูกบอลข้างล่างนะครับผมเอาขั้วที่เป็นฝั่งถ่านนิกเกิลนะครับใส่กับหัว ตรงนี้ครับ หัวของอ่าเหล็กลูกลอยนะครับพอเวลาน้ำเนี่ยดันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ น้ำดันขึ้นไปเรื่อยๆลูกลอยตัวนี้ก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สูงขึ้นไปเรื่อย ทำให้เหล็กตัวนี้เนี่ยพาสาย นำสายไฟตัวนี้ นะครับไปเชื่อมกับ buzzer ทำให้ มีเสียงขึ้นมานะครับทำให้มีเสียงขึ้นมา อันนี้กลไกง่ายๆนะครับพอเวลาน้ำมันลดลงนะครับ ลูกลอยตัวเนี้ยก็จะดึงเหล็กตัวเนี้ยลงมาเรื่อยๆนะครับดึงปุ่มตัวเนี้ยลงมาเรื่อยๆนะครับพอเวลาเราเติมน้ำเข้าไปนะครับ เติมน้ำเข้าไป มันก็จะทำให้ลูกลอยสูงขึ้นไปเรื่อยแล้วก็ดังอีกเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับนี่คือกระบวนการง่ายๆนะครับในการประดิษฐ์นะครับเเครื่องเตือนน้ำล้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกระบวนการประดิษฐ์จริงๆกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ แกะตัวรางถ่านนะครับ ตัวนี้เป็นประเภทรางถ่านที่เป็นถ่านนิกเกิลนะครับก็ใช้แบบนี้นะครับ ได้แล้วนะครับ ทีนี้ตัวสายนะครับสายที่ต้องใช้งานเนี่ย ผมจะพาดออกด้านข้างนะครับเพราะว่าไอ้ตัวที่เป็น buzzer ตัวนี้นะครับผมจะใช้วิธีติดตรงนี้นะครับด้านข้างแบบนี้เลยนะครับดังนั้นเราต้องเดินสายไฟให้มันเข้าไปอยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับก็จะง่ายนะ เดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้ออกนิดนึงนะครับตัดออกนิดเดียวนะครับให้สายไฟมันสามารถเดินได้นะครับ ตอนนี้ผมได้แบบนี้แล้วนะครับเมื่อกี้ตัดตัวนี้ออกไปแล้วนะครับสายไฟก็จะเดินได้แล้วทีนี้ ครับ นี่ครับพอเดินแบบนี้ได้ก็ปิดฝาตัวนี้ได้เลยนะครับ ได้ละได้แบบนี้นะครับไอตัวที่เป็น buzzer ตัวนี้ครับติดตรงนี้นะครับ จะพอดีเป๊ะเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเจาะรูตรงนี้ ได้แบบนี้แล้วนะครับต่อไปก็สอดนะครับตัวที่เป็นสายสายสีดำเนี่ยสอดออกไปก่อนนะครับ สายสีดำแบบนี้นะครับ อ่าทีนี้ไอตัว buzzer ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะดัดแปลงก่อนนะครับเราจะดัดแปลงก่อนเราจะเอาขาพวกนี้ออกนะครับดัดแปลงให้มันง่ายต่อการใช้งานกับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบัดกรีออกนะครับ
นะครับ นะครับ ได้แล้วนะครับ เราต้องจ้ำสายเอากับสายลบนะครับเข้าด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราจะจ้ำกันเลยนะครับ ในการจ้ำสายนะครับในการจ้ำสายเอากับสายลบเนี่ยครับก็คือเดี๋ยวผมจะใช้ขาของตัวไดโอดตัวนี้นะครับ ผมตัดออกนะครับ แล้วงอนิดนึงครับ งอแบบนี้นะครับ ตัวนี้ได้แล้วนะครับเชื่อมติดไปเลยนะครับ ใครที่จะใช้ลวดเดินลายแผ่น พี ซี บี ก็ได้นะครับก็คือใช้ลวดแบบนั้นก็ได้นะครับแต่ตัวนั้นผมไม่มีนะครับ ผมก็เลยใช้เป็นขาไดโอดนี่แหละนะครับง่ายดีนะครับใช้ได้เหมือนกันโอเค ตอนนี้ผมได้ต่อตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องต่อสายไฟออกนะครับเดี๋ยวเราจะเอาประกอบนะครับกับรางถ่านนะครับประกอบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินสายตัวนี้ไว้ก่อนนะครับคือเป็นสายกราวนะครับโอเคผมได้แบบนี้แล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะติดตัว buzzer ตัวนี้นะครับติดกับรางถ่านนะครับ โอเคผมติดได้แล้วนะครับแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ในส่วนต่อไปผมต้องต่อสาย ground นะครับสาย ground สีดำตัวนี้นะครับต่อกับขั้วที่เป็นสาย ground ของ buzzer นะครับต่อไปนะครับสายตัวนี้นะครับสายที่เป็นสายสีแดงเนี่ย เราจะต่อกับทุ่นที่ต้องจิ้มลงน้ำนะครับเดี๋ยวเราต่อตัวนี้ก่อนนะครับ เราจะใส่แท่งเหล็กนะครับตัวนี้ผมใช้จากหลอดเยติครับ เป็นหลอดสแตนเลสนะครับ หลอดตรงนี้นะครับใครจะใช้เป็นอะไรก็ได้นะครับหาอุปกรณ์ที่มันง่ายๆนะครับเช่นอาจจะเป็น ก้านลูกโป่งนะครับก็ได้นะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับผมติดเรียบร้อยแล้วนะครับแน่นเลยนะครับแน่นเลยทีนี้ตัวนี้นะครับตัวทุ่นตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะต้องสอดเข้าไปแบบนี้นะครับ ตัวทุ่นนะครับผมใช้เป็นฝาน้ำอัดลมนะครับฝาน้ำอัดลม แล้วก็มาประกบติดกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเจาะรูนะครับ ครับ ได้แบบนี้นะครับตอนนี้ตอนนี้เราได้ลูกลอยแล้วนะครับพร้อมที่จะลงน้ำนะครับ โอเคครับตอนนี้ทุ่นเหล็กตัวนี้นะครับแล้วก็ลูกลอยนะครับแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้ทุ่นเหล็กแล้วก็พร้อมลูกลอยนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปข้างในนี้เลยนะครับในส่วนสายสีแดงนะครับเราจะต่อกับทุ่นเหล็กเลยนะครับ ตอนนี้ผมต่ออุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับตัวอุปกรณ์นะครับตัวนี้นะครับสายสีดำเนี่ย ผมต่อกับสายกราวของตัว buzzer นะครับแล้วก็สายสีแดงก็ต่อกับ ทุ่นตัวนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวผมสาธิตนะครับว่าเวลาที่น้ำที่มันลดนะครับไอตัวลูกลอยตัวนี้ครับมันก็จะจมมันก็จะดึงแท่งเหล็กลงนะครับแต่พอเวลามีน้ำนะครับดันลูกลอยตัวนี้ครับดันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปแตะกับตัว buzzer นะครับ เห็นไหมครับพอแตะกับตัว buzzer ก็จะมีสัญญาณเตือนนะครับ อ่าทีนี้พอน้ำมันลดนะครับตัวลูกลอยก็จะลดลงด้วยนะครับพอเวลามันดันขึ้นก็ อ่าเห็นไหมครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปทดสอบจริงนะครับ ว่ามันใช้งานได้จริงๆไหมนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาทดสอบเครื่องเตือนน้ำล้นของเรานะครับว่าใช้งานได้จริงไหมนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดน้ำก่อนนะครับเปิดน้ำไว้ก่อนนะครับ นะก็จะตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลอง เออทดสอบ อีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อกี้ปรากฏว่า ตัวที่เป็นลูกลอยเนี่ยครับมันเล็กเกินไปนะครับ ผมก็เลยทำการเปลี่ยนลูกลอยใหม่นะครับ ให้ลูกลอยเนี่ยใหญ่กว่าเดิมนะครับเดี๋ยวเราลองมาทดสอบดูว่ามันจะทำงานได้ไหมนะครับ โอเคตอนนี้ผมจุ่มไว้อย่างนี้นะครับ จุ่มไว้อย่างนี้นะครับแล้วจะทำการ เปิด เปิดน้ำก่อนนะครับโอเคตัวนี้ลูกลอยถึงน้ำนะครับลูกลอยถึงน้ำเดี๋ยวผมจะเปิดน้ำขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ลูกลอยมันดันตัวของมันเองนะครับ เนี่ยครับโอเคเห็นไหมครับ ระบบก็จะดังขึ้นนะครับ อ่า นะครับ ครับจากการทดลองนะครับปรากฏว่าลูกลอยที่เป็นลูกลูกเดิมเนี่ยครับ มันมีหน้ากว้างของตัวลูกลอยเนี่ยน้อยเกินไปนะครับทำให้เวลาเราจุ่มลงในน้ำนะครับลูกลอยเนี่ยไม่สามารถดันตัวเองขึ้นได้นะครับทำให้กระบวนการของเครื่องเนี่ยไม่สามารถทำงานได้ต่อนะครับแต่ทีนี้เราได้เปลี่ยนเป็นอุปกรณ์ลูกลอยตัวใหม่นะครับทำให้ลูกลอยเนี่ยมีหน้ากว้างขึ้นนะครับดันตัวเองขึ้นให้เครื่องสามารถทำงานได้นะครับใครชอบคลิปนี้นะครับกดแชร์กดไลค์นะครับถ้าวันนี้ผมทำได้ทุกคนก็ทำได้ครับวันนี้ครูดีไอวายขอลาไปก่อนสวัสดีครับ